สวัสดีค่ะทุกคนครูแม็กมาแล้วค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ หายไปสองวันนะ โอ้โห เมื่อวานก็ได้ทำสิ่งใหม่ๆอีกแล้วนะคะ ในองค์กรใหญ่นะเมื่อวานนี้สนุกสนานมาก เดี๋ยวไว้แชร์ให้ฟังนะ วันนี้มาก่อนเลยเนี่ย คอนเทนต์นะพลิกชีวิตคุณต่อจากนี้ อีกหกเดือน ครึ่งปีสุดท้ายนะคะ ทุกคนใครเข้ามาแล้วทักทาย เช็คเสียงเช็คภาพนิดนึงนะ มาแล้วกระแสครึ่งปีหลังนะคะนะใครที่อยากพลิกชีวิตด้วยคอนเทนต์คุณต้องมาฟังไลฟ์นี้เลยแล้วครูแม็กมั่นใจมากว่ามันจะไม่หลุดต่อไม่หลุดจากนี้แน่นอน เพราะว่ามันการันตีด้วยนักการตลาดที่ประสบความสำเร็จเป็นหลักร้อยล้านพันล้านนะคุณ เข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยเช็คเสียงเช็คภาพด่วนนะคะ วันนี้ครูแม็กมีมาทำ พาลูกศิษย์อัดคลิปรัวๆนะคะ เป็นคลิปในการที่ไปทำการตลาด นะ เดี๋ยวใครเข้าแล้วทักทายกันหน่อยนะครูแม็กมีเวลาน้อยมากไม่เกินสิบนาที แต่อยากไลฟ์สอนพวกคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวจะคิดถึงกันเข้ามาตามเพื่อนด่วนเลยอ่ะเช็คเสียงเช็คภาพเช็คแสง นะทุกคนไหนครูแม็กเช็คด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเริ่มสอนเลยนะแป๊บเดียวครึ่งนาทีไปแล้ว โอเคภาพชัดนะ โอเคนะคะ ทุกคนมาใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นมาเลยใครที่เพิ่งเจอครูแม็กวันนี้วันแรกก็พิมพ์กันเข้ามานะคะครูแม็กมาเร็วไปเร็วมากนะวันนี้บอกก่อนนะ <laughs> โอเคไหมอ่ะทีมงานรอ เดี๋ยววันนี้นะคะในครึ่งปีหลังหกเดือนต่อจากนี้นะโหเร็วมากนะทุกคนปีปีนึงเนี่ยนะครูแม็กจะบอกคุณเลยว่าคอนเทนต์ที่มันจะพลิกชีวิตคุณ ต่อจากนี้อีกหกเดือน นะมาเป็นโลกอนาคตหน่อยนะ แต่ว่าครูแม็กการันตีว่าถ้าคุณทำแบบนี้ คุณ มีโอกาส มากกว่าใคร ที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบนี้แล้วกันเออเอาไหมอ่ะพิมพ์เข้ามาค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายครูแม็กแล้วตามเพื่อนเลยนะครึ่งนาทีเริ่มเลยครูแม็กมีเวลาไม่เกินสิบนาที <laughs> กดดันทุกช่องทางนะมาช่วยแชร์ครูแม็กแชร์ด้วยนะคะตามเลยด่วนๆตามเพื่อนเลยทุกคนเร็วช่วยแชร์นะคะสั้นง่ายกระชับใช้ได้จริงตามสไตล์ครูแม็กเช่นเคยนะคะแล้วก็ครูแม็กบอกแล้วว่า มาเพื่อ เป็นเบอร์หนึ่งในการ private ลูกศิษย์ให้เขามีธุรกิจบนโลกออนไลน์ ตั้งแต่ step แรกเออดีไหมนะสอนแบบทำคอนเทนต์ให้ได้เงินเลยโอเคเปล่า นะเพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งนี่ นะเมื่อวานเมื่อวานครูครูแม็กก็ประกาศเบอร์หนึ่งเหมือนกันเบอร์หนึ่งฉันเบอร์หนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าใครเบอร์หนึ่งไหมอ่ะแต่เบอร์หนึ่งไงเออพูดแล้วมันแบบมันมีมันมีแรงมันมีกำลังมันโอ้โห energy มันเยอะนะพวกคุณทุกคนนึกออกไหมนะคุณประคินสวัสดีนะคะโหหายไปไหนเนี่ย แต่ขอบคุณมากที่คอมเมนต์นะขอบคุณมากนะคะเก่งครูแม็กขอบคุณมากโอ้โหรักรักนะภาพยังชัดเสียงยังชัดอยู่ไหมเนี่ยอ่ะมาทุกคนครูแม็กจะบอกเลยว่าคอนเทนต์ที่มันจะทำให้คุณนะต่อจากนี้อีกหกเดือนแล้วมันจะพลิกชีวิตคุณได้ยังไงนะ คือการที่ เราทุกคน ต้องเปลี่ยนสายตา ในการทำคอนเทนต์ใหม่ นะคะอะไรล่ะคุณแม็กที่มันต้องเปลี่ยนสายตา ไม่ว่าวันนี้ ของของคุณจะเป็นอะไร นะจะเป็นรีโมทนะจะเป็นไมค์นะจะเป็นดอกไม้นะจะเป็นของกินนะคะหรือแม้กระทั่งจะเป็นพื้นกระเบื้องคืออะไรก็ได้ที่จับต้องบนโลกใบนี้ได้หรือแม้กระทั่งการจับต้องไม่ได้เป็นแบบสายความรู้แบบครูแม็กก็เช่นกัน นะคะ คอนเทนต์ที่คุณควรต้องทำทันที คือคอนเทนต์ที่สร้างคุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ เออ คุณจำคำนี้ดีๆนะสร้างคุณค่าอะไร ให้กับคนบนโลกใบนี้ หนึ่งอย่าง อ่าเบอร์หนึ่งตัดเสื้อยอดเยี่ยมมากคุณบะขินยอดเยี่ยมมากอยากรู้มากเลยนะร้านคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย ชื่อร้านอะไรไหนพิมพ์หน่อยสิอยากรู้มากเลยตอนนี้อยากตัดสูทแบบที่เป็นยูนิคของตัวเองมากเลยนะตอนนี้ เออ นะเออใช่ฉันต้องเป็นเบอร์หนึ่งคุณคุณเก็ตไหม เพราะฉะนั้นนะคะเวลา เวลาที่คุณจะทำอะไรก็ตามใครที่สายขายของนะคุณต้องรีบเปลี่ยนตัวเองเดี๋ยวนี้ครูแม็กบอกคุณเลยนะต้องรีบเปลี่ยนตัวเองเดี๋ยวนี้ เพราะถ้าคุณยังเป็นสายขายของที่บอกราคานะลดโปรโมชั่นอย่างเดียวออกมาถึงประกาศขายครูแม็กบอกคุณได้เลยว่าคุณเตรียมเจ๊งได้ ใช้คำนี้เลยนะเตรียมเจ๊งได้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ยุคนี้เขาเขาเลิกขายแบบยัดเยียดให้ลูกค้าอาเจียนแล้วอ่ะคุณนึกออกป่ะ คุณเก็ตป่ะเนี่ย คุณเข้าใจคำว่าขายแบบยัดเยียด ให้ลูกค้าอาเจียนป่ะ ที่มาถึงก็ปัดประกาศราคาที่มาถึงก็ยื่น จะยัดให้เขาอย่างเดียวเอาไม่เอาไม่รู้จำเป็นจำเป็นจำเป็นกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้มีประโยชน์กับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แก้ปัญหาเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เลิกได้เลย คุณจะเสียเวลาแล้วเดี๋ยวจะมานั่งโทษโทษโชคชะตานะว่าทำไม เออว่าทำไม คนอื่นเขาสำเร็จแล้วเราไม่สำเร็จคุณเข้าใจปะเนี่ย คีย์คือ คอนเทนต์ต่อแต่นี้ คุณต้องเริ่มจากการ ให้อะไรเขาบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องสินค้าของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับสินค้าของคุณอะไรก็ตาม บอกประโยชน์อะไรเพื่อคนตรงหน้า มาเพื่อ แก้อะไรให้เขาประกาศไปก่อนผ่านคอนเทนต์ เพื่อหาคนที่เขามีปัญหาสิ่งเดียวกับคุณ คุณเก็ตไหมหรือของที่คุณมีอยู่ โอเคป่ะ ทุกวันนี้ อ่ะสมมุติว่าคุณแม็กบอกเลยว่า ยกตัวอย่างไมค์อันนี้ก็ได้นะ นะไมค์อันนี้ ถ้าวันนี้คุณจะขายคนที่เขาใช้ไมค์ จำเป็นหรือเปล่าต้องซื้อราคานี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเป็นหมื่นเนี่ย แต่ประเด็นคือ คุณต้องบอกเขาให้ได้ว่าไอ้ไมค์อันเนี้ย มันจะช่วยอะไรเขาแล้วเขา ง่ายขึ้นดีขึ้นเขาจำเป็นต้องใช้ และไอ้ไมค์อันเนี้ยมันมีข้อดีอะไร มันไปทำอะไรให้เขาได้อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาบางสิ่งบางอย่าง เข้าใจไหม เออ ร้านไม่มีทำที่บ้านครับดีสิ ไร้ต้นทุน แต่ประเด็นคือแบรนด์แบรนด์แบรนด์โอ้โหนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะนี่เป็นเรื่องใหญ่บนโลกออนไลน์นะคะเราไม่มีร้านไม่เป็นไรแต่เราต้องมีหน้าร้านบนออนไลน์อ่า ให้คีย์แพงเลยนะเข้าใจปะเนี่ย โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะทุกคน สรุปเลยนะไลฟ์สั้นๆเดี๋ยวคุณแม่ต้องไปแล้วลูกศิษย์คอยนะคะวันนี้มีการอัดคลิปเพื่อทำการตลาดกันนะอ่า คีย์สำคัญที่คุณจะพลิกชีวิตด้วยคอนเทนต์ได้ ต่อแต่นี้อีกหกเดือนน่ะ คือคุณต้องทำคอนเทนต์ แนวการสร้างคุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้าคุณก่อน คุณเข้าใจปะ ให้คุณค่า ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติของสินค้าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้แล้วเขาสะดวกสบายขึ้น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เขามีชีวิตที่ง่ายขึ้นเบาขึ้นปัญหาลดลง โอ้ยสบายใจ อะไรก็ได้ คอนเทนต์ของคุณต้องเป็นแนวนั้น ต่อวันนี้คุณบอกว่าคุณจะเป็นคนพูดตลกตลกอ่ะช่วยให้คนอารมณ์ดีขึ้นหรือเปล่าถ้าใช่ก็ทำเข้าใจปะโอ้โหครูหล่อมากขอบคุณมากนะคะสวัสดีนะคะอ่ามาแล้วนี่หายไปไหนนานเนี่ย <laughs> คุณแม่ปุ้ยเนี่ยมัมปุ้ยเนี่ยจำได้นี่แคปเลยชื่นแชร์ ไลน์นี้สั้นแต่บอกเลยว่ากระชับไปดูย้อนนะเมื่อกี้ครูแม็กซ์สรุปไปให้คุณจดไว้ตัวใหญ่ๆแล้วกันนะคอนเทนต์คุณมันต้องให้คุณค่าอะไรบางอย่าง ไปตอบตัวเองให้ได้ว่าวันนี้ ธุรกิจของคุณ สินค้าของคุณความรู้ของคุณประสบการณ์ของคุณสิ่งที่คุณทำอยู่ในชีวิตประจำวัน มันทำให้ ชีวิตคนน่ะ เขาดีขึ้นจากของของคุณได้ยังไง เข้าใจปะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเขาอารมณ์ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเขาใช้แล้วหายปัญหาที่เขาเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นสะดวกสบายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเขามีความรู้มากขึ้นแล้วเขาเอาไปลองใช้แล้ว เขาง่ายขึ้นอะไรบางอย่างหรือเขาไปทำตามคุณแล้วชีวิตเขาง่ายขึ้นเลย ทันที โอเคไหมเดี๋ยวไว้ครูแม็กจะมาขยี้ให้อีกรอบหนึ่งนะวันนี้ครูแม็กต้องไปแล้วเพราะว่าลูกศิษย์กำลังรออยู่วันนี้มีการอัดคลิปนะคะทำการตลาดกันอยู่เรื่องของคอนเทนต์ ปั้นธุรกิจ โอเคไหม นะ หกเดือนตั้งเป้าดีๆว่าคอนเทนต์ของฉันจะพลิกชีวิตฉันได้ยังไงคุณไปเขียนใส่กระดาษตัวใหญ่ๆนะคะ คอนเทนต์มันจะพลิกชีวิตคุณต่อแต่นี้ ได้ยังไง คุณอยากเป็นเบอร์หนึ่ง เรื่องอะไร จากสิ่งที่คุณมี เข้าใจปะ เขียนแค่นี้ก่อนอันนี้ครูแม็กจะบอกเลยว่าทิศทางในการที่จะทำให้คุณไปเดินไปถึงอ่ะเป้าหมายเดินไปถึงความสำเร็จของคุณที่คุณอยากได้มันคือการที่คุณต้องปักหมุดปักธงเรื่องของการเลือกเป้าหมายที่คุณต้องการให้ได้ก่อนนะ อันนี้การันตีครูครูแม็กทุกคนการันตีมาก โอเคเป้า มันดีค่ะน้องขอบคุณพี่เจนคิดถึงนะสวัสดีนะคะคิดถึงมากเลยนะคะนะเดี๋ยวไว้แม็กทักไปหานะจ๊ะโอเคเป้า อย่าลืม คอนเทนต์จะพลิกชีวิตคุณคอนเทนต์ของคุณต้องสร้างคุณค่าบางอย่าง ไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่ แค่เพียงให้คนยิ้มกับคอนเทนต์ของคุณขำกับสิ่งที่คุณกำลังนำเสนอ คุณชนะแล้ว อย่าคิดยากโลกใบนี้ตอนนี้ไม่มีอะไรยาก ตอนนี้คือ ทำเถอะคุณนึกออกไหมอะไรก็ได้นะ โอเคไหมและวงเล็บนะ ที่จะทำให้คุณทำคอนเทนต์ แล้วต่างจากตลาด หรือคนบนโลกใบนี้ทันที คือการที่คุณทำคอนเทนต์แล้วเป็นตัวคุณเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็ตไหมคะเป็นตัวเอง อย่าฝืนว่าต้องเป็นเหมือนใครอย่าฝืนก๊อปปี้คอนเทนต์ได้แต่อย่าไปฝืนเป็นเขาและเอามาทำ อันนี้คุณแม็กไม่แนะนำเหมือนกันนะจะไปตลกเหมือนแจ๊สชวนชื่นก็ไม่ได้นะ คุณเป็นเหมือนเขาไม่ได้หรอก คุณใช้คำของเขามาตลกได้ แต่คุณต้องตลกในสไตล์ของคุณเอง เพราะว่าการเป็นตัวเอง มันจะทำให้คุณสำเร็จเร็วที่สุดในยุคนี้ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบของแค่คำว่าเป็นตัวเองเนี่ยนะ เยอะมากที่มันแตกออกมาทำให้คุณแฮกความสำเร็จได้ไวที่สุด ไวที่สุดเดี๋ยวไว้ครูแม็กจะมาขยี้ให้ฟังในไลฟ์หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวต่อเนื่องไปเลยนะคะแต่วันนี้ครูแม็กต้องไปแล้ว อย่าลืมเขียนตัวใหญ่ๆคุณค่ากับการเป็นตัวเองและทำคอนเทนต์ จบไลฟ์นี้ โอเคไหมทุกคนนะยังไงฝากความรู้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะแล้วขอบคุณที่แวะเข้ามาในช่วงสั้นๆใช้เวลาอยู่กับครูแม็กแล้ววันนี้คุณใช้เวลาอันมีค่าของคุณแล้วได้อะไรไปนะคะสัญญากับตัวเองว่าเราเสียเวลามานั่งเรียนกับครูแม็กคุณต้องใช้สิ่งนี้ ให้มันมีค่ามากที่สุดสามเด้งเหมือนที่ครูแม็กเคยสอนคุณใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วสิ่งที่คุณได้ความรู้ไปลองเอาไปทำดูเขียนเป้าหมายที่คุณต้องการเขียนเบอร์หนึ่งที่คุณอยากเป็น และเอาไปทำคอนเทนต์ที่เป็นตัวเอง และเดี๋ยวคุณคอยดูนะว่าไอ้เด้งที่สามเนี่ย คุณจะได้อะไรกลับคืนมาขอแค่สัญญาว่าคุณจะทำ โอเคไหม สามเด้ง เสียเวลามาแล้วเอาไปลองทำดูแบบวิธีง่ายๆและลองทำบนโซเชียลมีเดียในมือของคุณดู แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณมันจะพลิกวันละหนึ่งองศาอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครูแม็กไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณมาก